นี่จ้าแม่ทองพาเที่ยวค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีก็มีบุญรอพอสอดค่ะ ยังไม่ได้มาอยู่ สองโมงนะ รอพ่อสอดมารับยังไม่มาเลย ยังไงลูกฮะ เป็นจังไดอาการเจ้า เป็นจังไดฮะ ฮะหิวข้าวไหม หิวข้าวไหมเขายังไม่มาส่งกับข้าวเลย เขายังไม่มาส่งเลยลูก รอกินข้าวรอพ่อใหญ่สอด จะไปจังได พ่อเจ้า นั่งรอเจ้าคออยู่นี่พี่น้องเอ้ย ดูดูอาการ ดูอาการโชคดี โชคดีมีบุญ รอพ่อสอด สวยปานยังไม่ได้มาอยู่พ่อเจ้า ยังลูกฮะ เออมีบุญก็จะให้จับอ่าจับเดี๋ยวลูกจับเดี๋ยว จับเดี๋ยว จับเดี๋ยวจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นเดี๋ยวเขาเอากับข้าวมาส่งลูกเดี๋ยวเขาเอากับข้าวมาส่ง เป็นตะเมื่อยแต่เจ้าโชคดี ฮะ เมื่อยรถ อ่ามีบุญ มีบุญ มีบุญประจบค่ะ อ้าวขาหันเขียเขียอยู่ เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อน กล่องกับทรายเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เอามือจับเอาพอได้ใส่ขาตั้งกล่องจ้ะ โชคดีมีบุญรอพ่อสอดค่ะสวัสดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวจ้า สวัสดีเล็บๆเดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า แม่ทองพาเที่ยวจ้า รอใคร รอใคร มีบุญกับโชคดีรอใครรอพ่อใหญ่สอด อ่า สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวอ้าวจะขึ้นไหม จะขึ้นโซฟาไหมไม่ขึ้น อ่า love love อ่าโชคดี love love ลูกอ่า love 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 โชคดี love love อ่าได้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 เดี๋ยวตำกล้องลูกเดี๋ยวตำกล้องตำกล้องโอ้ยเขามาไกลโพดลูกละ เขามาไกลก็อ่าสวัสดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวทั่วไทยจ้า